เต้ย จรินทร์พรขอน้องเเฟดพี่ธีร์น้องพีร์ถ่ายรูปเต่สิ่งที่ได้คือเบบนี้ ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มน้อยฝาแฝดสุดฮอตแห่งยุคเลยก็ว่าได้สำหรับพี่ธีร์น้องพีร์ลูกชายสุดน่ารักของ พ่อบีมแอนแม่ออยมาแจกความสดใสตามการเรียกร้องของแฟนๆแล้ว กลับมาคราวนี้ในวัยสองขวบพกความน่ารักมามากมายก่ายกองพูดเก่งขึ้นมากชอบคุยชอบถาม ทำทุกคนโดนตกไปตามๆกันและล่าสุดพ่อบีมแม่ออยได้พาน้องเเฟดไปออกรายการสามแซ่บเด็กๆเป็นขวัญใจของหลายๆคนรวมไปถึง นางเอกสาวเต้ย จรินทร์พรก็โดนตกเพราะความน่ารักแต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่าน้องเเฟดไม่เล่นด้วย เมื่อเต้ยขอถ่ายรูปแต่น้องพี่ธีร์น้องพีร์กลับร้องไห้งอแงตามประสาเด็กเพราะไม่อยากถ่ายรูป อาจเป็นเพราะยังไม่ชินในที่คนเยอะๆเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักปนขำไปตามๆกันเลยค่ะ